สวัสดีครับ ผมบอลจาก Patteerai ไอทีนะครับ วันนี้เรามาดูรถเบนซ์กันบ้าง รถเบนซ์คันนี้นะครับ เป็นเบนซ์ทรงคูเป้ คือมี สอง ประตูและท้ายลาด ปัญหาคือเราต้องรื้อกล้องเก่าที่ช่างเดิมเขาติดเอาไว้นะครับ สภาพแบบนี้เลย โดยการยึดสายไว้ทั้งหมดกับตัวสายไฟของรถนะครับ แล้วก็ชุดฟิวส์แท็บตัวหนึ่งเสียบฟิวส์ตัวหนึ่งตัดต่อสายกับช่องจุดบุหรี่ดังนั้นวิธีการทำงานของกล้องใหม่ที่เราจะติดเข้าไปคือต้องรื้อของเก่าออกทั้งหมดก่อน และทำให้รถกลับเข้าสู่สภาพปกติก่อน ชุดฟิวส์ถงฟิวส์แท็บที่เขาทำไว้เดิม สายไฟที่เขาตัดต่อไว้เดิม ต้องรื้อออกทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องเก่าว่ากล้องเก่าเป็นยี่ห้ออะไร ตัวนี้กล้องเก่าเขาเป็น Thinkware นะครับ แต่ว่ากล้องมันไม่ทำงานนะครับ ทดสอบแล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องถอดออกนะครับ นี่ชุดฟิวส์แท็บทั้งสายต่อตรงพันเอาไว้ทุกอย่างแบบนี้ แล้วเราก็ต้องรูดสายของเก่าออกให้หมด แต่ขั้นตอนยังไม่จบแค่นั้นนะครับ การที่เอากล้องเก่าออก กล้องเก่าเนี่ยมักจะติดตั้งแบบไม่ใช้ตัวแผ่นสุญญากาศหรือแผ่นไฟฟ้าสถิตรองไว้ก่อน ทุกคนจะแปะ สาม เอ็ม เข้ากับกระจกเลย ทำให้มีคราบ สาม เอ็ม ติดอยู่ที่กระจกหรือไม่บางทีฟิล์มอาจจะเป็นรอยนะครับ การที่จะเอากล้องออกต้องล้างคราบ สาม เอ็ม เก่าออกให้ด้วย ดังนั้นขั้นตอนนี้จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการเก็บงานทั้งหมดก่อนที่จะประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปให้ดีเหมือนเดิมเมื่อเรารื้อกล้องเก่าออกทั้งหมดแล้วรูดสายออกทั้งหมดแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้เราก็จะเตรียมสายไฟเส้นใหม่นะครับ สายไฟชุดนี้นะครับเป็นสายไฟที่จะใช้ในส่วนของการบันทึกตอนจอด ซึ่ง Mercedes-Benz คันนี้ลูกค้าต้องการใช้กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นกล้องหน้าแบบ สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี และจะใช้ร่วมกับโมดูล สี่ จี เจ้าโมดูล สี่ จี เนี่ยจะเป็นโมดูลที่ทำให้กล้องบันทึกได้ตอนจอดด้วย และส่งสัญญาณออนไลน์ไปที่มือถือของเราด้วย เราจะใช้ fuse box ตรงท้ายรถนี่แหละ โดยการเช็คตำแหน่งของฟิวส์เช็คหน้าที่ของช่องจ่ายไฟช่องนั้นๆ ก่อนที่จะนำมาใช้กับตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับ โดยที่สายและหัวฟิวส์ tap เราจะ mark สีแยกกันให้เรียบร้อย เพื่อให้ชัดเจนว่าสายไหนทำหน้าที่อะไร เมื่อเดินสายไฟเส้นใหม่กันเสร็จเรียบร้อย เราก็มาดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ ก็จะทำการตั้งค่าพื้นฐานของกล้องก่อน ไม่ว่าลูกค้าจะตั้งค่ายังไงนะครับ หรือกล้องมันตั้งมาแบบไหน เราจะตั้งค่าใหม่ก่อน ให้เป็นค่าพื้นฐานเบสิกที่สุดก่อน เพื่อการใช้งานกล้องและการทดสอบกล้องในการติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยจากขั้นตอนนี้แล้ว ลูกค้าก็สามารถตั้งค่าเองได้ตามวิธีการ เมื่อติดกล้องหน้าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับระดับของกล้อง ออกไปวัดดูก่อนว่าตำแหน่งที่เราติดตั้งนั้นน่ะ มันตรงไหม ภาพจากในกล้องตรง ตัวกล้องมันตรงไหม หรือตัวกล้องมันเอียงแต่ภาพมันตรงนะครับ เพื่อจะได้เช็คอุปกรณ์ให้กับลูกค้า แต่แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเก็บสายเพื่อให้มันเป็นระเบียบนะครับ โดยการเก็บขึ้นด้านบนทั้งหมดก็ได้ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราออกแบบมาว่าตัวนี้เราจะใช้เก็บสายก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ คำนึงถึงความเรียบร้อยและความสะอาดเป็นหลักในการติดตั้งกล้องในแต่ละครั้ง ทีนี้มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ อันนี้มองจากด้านนอกกระจกด้านหน้าก็จะเห็นตำแหน่งที่ กล้องติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ไม่รู้ผมบอกชื่อรุ่นของรถคันนี้ไปหรือยังนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ รุ่น ซี สองร้อย นะครับ เป็นรุ่น ซี สองร้อย Coupe ท้ายลาดนะครับ มีสองประตู ตัวท้ายเนี่ยก็จะลาดลงไปนิดนึงเพื่อความสปอร์ตนะครับ ก็หรือใครจะเรียกว่าเป็นสปอร์ตคูเป้ก็ตาม ตัวนี้ ซี สองร้อย ติดกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับ ทำการติดตั้งแบบใช้ชุด ยู พี ศูนย์ สี่ ก็คือชุดโมดูล สี่ จี ลูกค้าเอาซิมมาให้ใส่ เดี๋ยวเราใส่ซิมนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเช็คระบบออนไลน์ ตัวนี้สามารถดูกล้องจากตำแหน่งอื่นได้ แต่มีเงื่อนไขนะครับว่ารถต้องจอดและดับเครื่อง เราถึงจะดูออนไลน์ได้ แต่ถ้าเกิดเรายังติดเครื่องอยู่ อีกเครื่องนึงอยู่ที่อื่นจะไม่สามารถดูออนไลน์ได้นะครับ เมื่อทำการเก็บสายกล้องและเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วตามจุดต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการปิดเก็บกาบต่างๆของตัวรถให้เข้าที่ อย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ารถยุโรป ชิ้นส่วนต่างๆ เมื่อมันถึงเวลาเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะแตกหักได้สูงมาก ดังนั้นต้องทำอย่างระมัดระวัง
เปิดเน็ต เปิดเน็ตมาแล้วใช่ไหมครับ
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเอาซิมของลูกค้าใส่ที่โมดูล สี่จี หรือตัว เจ็ดสิบ ไม ยู พี ศูนย์สี่ นะครับ ตัวการใส่ซิมข้างหน้าเนี่ย ซิมจะหงายลงด้านล่างนะครับ ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของฟิวส์แท็บของกล้องที่ทำให้กล้องทำงานได้นะครับ ทั้งระบบจอดรถและระบบปกติ ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะครับ แสดงผลจากกล้องหน้า เราสามารถกดปุ่มเพื่อแสดงผลกล้องหลังได้นะครับตัวกล้องติดตำแหน่งนี้ภาพออกมาเก็บมุมมองด้านหน้าได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายสุดหรือด้านขวาสุด ส่วนไอ้เจ้าโมดูล สี่จี นะครับ ก็จะวางตำแหน่งทางซ้ายมือ ตัวนี้ผมไม่ได้ซ่อนนะครับ เพราะว่าต้องการให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และก็สามารถ maintenance หรือดูสถานะของมันได้ด้วย ก็ติดตั้งตำแหน่งนี้ มาทวนกันดูอีกทีนะครับคันนี้ BENZ C สองร้อย ติดกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ ตัวนี้ ถอดกล้องเก่าตัวนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าต่อไปเราจะทำคลิปของรถคันไหน
Why, oh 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 why.